ต่อไป นะครับ เป็นความภูมิใจของคนไทยนะครับว่าเล่มนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศ UNESCO เมื่อปี 2508 นะครับเป็นก่อนผมเกิด 2 ปี นะครับเล่มนี้แก่นพุทธศาสตร์เนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจ หลักของศาสนาพุทธง่ายและไม่รกรุงรังเลยนะครับ ท่านอาจารย์พุทธทาสแยกเป็น3บทเท่านั้นเอง บทแรกท่านก็ว่าด้วยเรื่องของ หัวใจของพระพุทธศาสนา นะครับ มาถึงก็ตีไปที่หัวใจเลยนะครับ แล้วก็บทที่2ก็เจาะไปที่ความว่าง นั่นแหละคือหัวใจนะฮะแล้วก็บทที่3คือวิธีปฏิบัติให้อยู่ด้วยความว่างนะ อยู่ด้วยความว่าง การอยู่ด้วยความว่างคือ พุทธพจน์อันนึงบอกไว้ว่า โลกนี้จะไม่สิ้นพระอรหันต์ นะถ้าภิกษุเป็นอยู่โดยชอบ นะครับ หลายคนนะฮะปฏิบัติก็ไม่ทำหนังสือก็ไม่อ่านแล้วก็คิดเอาเองว่านิพพานหมดยุคหมดสมัยไปแล้ว นะพระดีไม่มีแล้วมีแต่พระตลก คนสนใจทำไม่มีแล้วนะฮะ คนคิดเช่นนี้ต้องไปศึกษาพุทธพจน์คำนี้ที่บอกว่า หากภิกษุเป็นอยู่โดยชอบ โลกจะไม่สิ้นพระอรหันต์ เพราะว่าความเป็นพระอรหันต์นั้นมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะมันไม่ใช่ Mission Impossible ถ้าเราพัฒนาจิตเราเข้าถึงโสดาบันได้ปั๊บ เราจะไม่ย้อนหลังแล้วพอโสดาบันปั๊บมันก็จะมีแต่ forward ไปข้างหน้าแล้วปลายทางคือพระอรหันต์ ถ้าถามว่าพระอรหันต์ยากต้องถามตัวเองว่า บรรลุระดับพระโสดาบันยากไหม ถ้าบรรลุโสดาบันไม่ยากพระอรหันต์ต้องมีแน่นอนถูกไหมมันเหมือนอยู่บนสายพานแล้วมันจะไปตรงนั้นแน่นอนเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ท่านมันต้องปฏิบัติแล้วจะปฏิบัติได้เข้าถึงแก่นให้ได้ก่อน นะไม่ใช่ว่าพุทธศาสนาคือกราบไหว้ศาลพระภูมิอันนั้นก็ผิดทางแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเล่มนี้สั้นกระชับมากนะครับ